สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้เฮาก็สิพากันไปเลาะป่าเนาะ มื้อนี้เฮาสิพากันไปเลาะป่าเลาะดง ผู้สาวขาย ใบไผ่ สาวโบพาน้องเบียร์ แล้วก็ไอ้ดำ สบายดีแน่
สบายดีทุกคน
สบายดีแน่ ดำ เบียร์ มานะแม่ เบียร์สบายดีนะแม่ อ้าว ดำสบายดีดู อ้าว บ่ได้เงินนะพวก โอ้ย คอยแท้ จนสิบ่ได้ยิน ว้าวดู มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
ไปขุดเขียด
สิไปหาเลาะโคก เก็บขี้ตกขี้ยางพี่น้องเอ้ย เคยได้ยินอยู่บ่ ไปหาเลาะโคก เก็บขี้ตกขี้ยาง แล้วกะสิไปหาขุดหอยเหลือหรือว่าหอยทากนั่นเองเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ เฮ้ย อีเสี่ยว อีหมอ ไปเห็นสวนหมากพริกหมากเขือเขาแล้วมึงอย่าเข้าของเขาเด้อ บ่แม่นยายหมอนได ไปเห็นสวนหมากพริกหมากเขือเขาโลด สวนใดก็เอาจนเกลี้ยง อย่าไปเข้าเด้อ กูบ่เอานำเด้อกู สวนไผเอาเรียบบ่ <laughs> ไปพ้อพ่อใหญ่ซา เฝ้าสวนพ่อใหญ่ซาสิได้อันไหมบ่ หมูอาตาลบ่ในกลางนาน่ะ ผู้ ดุดคะน้าผู้ ผัวลาว โอ้ย ดำไฮ่ดำนาแล้ว แล้วก็เห็นแต่ตอเฟืองพี่น้องเอ้ย ได้กบจักโตของได้หั่นน่ะ สอง โอ้ คือหมานซะวะ ตอนนี้ก็ฮอดป่าเรียบร้อยพี่น้อง น้องนาสะโบ เห็นบ่ เห็นบ่ขี้ตกน่ะ นี่กกกุง กกกุงหน่อยนะ อ้าว กกกุงตายสองต้นพุ้น มันเป็นแนวมันคือตายวะ ตายสามสี่ อ่ะ ตายสี่ต้นพุ้นได้นี่กกกุง มันเป็นหยังมันคือตายวะ ต้นนี่ก็งามขนาดเลย ลำอาลาดเดี๋ยวก็ตาย โอ้ อ่ะ มันตายจากต้นนี่ ตายสี่ต้นบ่พอ ต้นน่ะก็ใกล้สิตายแล้วจ้ะ
เป็นหยังคือตายต้นกุงเลย
เออ นี่นะนี่ ตายห้าต้นพุ้นเด้อเฮ้ย ต้นกุง ตายเบิด ยังเหลือหน่วยเดียว โอ้ย เป็นตาสิได้จักหน่วยบ่ดอกหอยนี่เนาะ มีแต่ผู้สิคือๆ
อยู่แนวใดหอย
มันบ่อยู่ดอกโกนแนวน่ะ โกนขี้ดินมันก็อุดฮูดังมันตายแหละ มันต้องเป็นโกนเกลี้ยงๆ
ก็ได้ว่ามันอยู่ในขี้ดิน บ่แม่นติ
จักแล้วหอยนี่มันมุดอยู่ในขี้ดินบ่
แม่ แม่บ่เคยขุดจ้ะแม่
ไปเบิ่งใบไผ่ขุดหอยเลื่อ มันเป็นแนวใดไผ่ เป็นฮูบ่ อยู่ไส
อยู่ไส ทางนี้แหละ
โอ้ จกเอาเลย โอ้ มีหน่วยเดียวนี่ ขุดเบิ่งอีกดู
โอ้ย หน่วยนี้มันบ่ได้
ขุดเบิ่งเบิดดู
ออกลูกงาม
แต่ว่ามันซ่อนๆอยู่บ่จ๊ะ ออกเบียร์
อย่าว่า ขุดไปทางนี้
ทางนี้บ่
เบียร์ไปใส่กะต่าเบียร์
มันอาจสิซ่อนกันหลายๆหน่วย
ไปใส่กะต่า
มาให้เบิ่งดู ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู หอยเลื่อเป็นแนวใด โอ้ เป็นแนวนี้นี่เอง
ขุด ขุด
หอยทากพี่น้อง ได้แล้ว อ่ะ ไผ่ เอ้ย ไผ่ ห้องเอ้ย ไผ่
มาค่ะ
มันฮูน้อยหรือฮูใหญ่ไผ่
มันจะเป็นฮูอันนี้มัน
มันเป็นฮูน้อยฮูใหญ่
ฮูนี่โพดนี่นะ ฮูน้อยฮูใหญ่ไม่จัก
เอ้า ฮูมันใหญ่เติบอยู่บ่
มันก็ใหญ่ค่ะ มันหอมล้มเลย
โอ้ มีกำลังใจเลย เห็นหอยหน่วยหนึ่ง <laughs> เห็นหอยหน่วยหนึ่ง มีกำลังใจเลยพี่น้อง กำลัง เฮาก็เลาะเข้ามาได้เคิ่งโคก
เฮาก็ได้หน่วยเดียว
เฮาก็ได้หน่วยเดียว
อายเฮา ได้เคิ่งโคก
เบิ่งสาวบัวพาตอนนี้ กำลังขุดหอยเลื่อพี่น้อง จักสิได้จักลูก
ย่านบ่ได้พอลูก ขุดแบบเอาจริงเอาจัง
มันคือบ่เห็นเทิงจักเทื่อ ไปจกเด้อ งูเห่าโกกมาใส่เด้อ มีบ่ อย่าจกนะ ย่าน ยังเลิกเข้าไปอีกบ่ อย่าจกนะ เอาเสียมสับเข้าไปมันก็ดังแกรกแกรกโลดแหละ คันมีหอย อย่าจก ย่านหยังวะ ย่านงู ย่านเงี้ยวแม่งก็หัวลมออกนี่ งูหลายเด้อ ยังเลิกอีหลีนี่
จัก
มันมีฮูเข้าไปอีกบ่ สับหอยแก๊กเลยจ้ะ
มันค่าหักไหมเดี๋ยวนี้
ทางใหม่กับป้าติ ไปไปมันบ่ได้ดอก คันมีมันต้องโดนแหละแกะๆเกิกๆ เห็นบ่ไผ่
เพราะมันเป็นหูเข้าไปอีก
ไปเบิ่งซาบ่พา ขุดก่อนพี่น้อง ได้จักอันได้ซาบ่พานี่ได้จักหน่วยเด้ มันเป็นหูแนวใด ได้สองหน่วยพู้น โทคือมานแท้หมดแล้ว
อันใส่ทงยาง
หึหมดแล้ว
หมดแล้วบ่ไม่ใช่หูมัน
นี่
โอ้มานเนาะได้สองหน่วย โกนเด้เนาะเอาเสียมถังเข้าไปมึงดูโกนตัวนี้ นี่สองหน่วยสองหน่วย
สอง
นี่ไงโกนตัวนี้เสียมถังเข้าไปดู
นี่
แต่ว่ามันมีบ่จ้ะ เสียมขุดเบิ่งดูน้ำโกนน้ำอ่ะเบียเอ้ย เอาเด้อเบียเอ้ยย่านงู
เอาออกเลยทำเดียว
เออ ของเครือ มีบ่
ดูหมูเดี๋ยวไปหมู หมู
คันมีมันก็ดังกอกๆแหละ บ่ดังถือว่าบ่มีไป
กอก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 
มาเบิ่งซาโบ
อ้าว มาเบิ่งซาโบคูดหอยเรือพ่อแม่พี่น้อง
คือสิมันเมื่อยแล้ว
ว่านางสิได้จักหน่วย
โธ่เจ้าหมานมาจาก
<laughs>
พ่อของใหญ่ของอันน่ะมาจาก
ตอนนี้ย่างงอบโคกแล้วหน่วยหนึ่งยังบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง
สื่อยังวะสื่อแววเอาไปเขาทรง
เดี๋ยวกูจกมาห้อยเหลือเอาให้เบิ่งดำ คือสิได้หลายบ่จ๊ะ แม่มึงน่ะขี่ตะแนง
แม่
<laughs>
ถ้าเบิ่งคนหมานคุดจะว่ามี อาย่า
มีอะไรไหม
นั่นไงมาห้อยเหลือ
ฮะ
มีจริงๆนะ
นะนี่รีบอ่ะเอาจบ
อ้าวร้านข่อยอยากจกโอ้ย
มีบ่มีวะ
จกมาจกมาอ้างทานผู้ชมนะ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
มาเออมีหอยเรือโอ้มัน กูขายางหอบโคกยังเห็นพ่อหน่วยเลยนี่
เดียวบ่
เย้
โอ้ยกูมีแห้งคุดทันทีเลยไผ่ กูคือยัง
อ่ะขุดเข้าไปขุดเข้าไป
โอ้ยอดนะฮะ ไปทางไหนต่อนี่นะ
มันคือแข็งแท้ไผ่
นั่นน่ะแล้วขุดโพ้นเลย คันเก่งคันดูไปนี่ก็ไปขุดปลูกมังพริกได้เลยได้นี่
มันก็ไม่หู้ไปเลยๆป่ะ น้ำหวมนะ
ไปไป
ไปทางไหน
แกะ
เห็นกัน
แกะ ง่าย
ใส่หน่วยใหญ่ขึ้นหน่วยน้อยยังไงท่านผู้ชมบางแดมห้อยเรือโอ้ยพอดีจีแซ่บสำนี่
เอาใส่เกียร์
ได้อีกแล้วหน่วยหนึ่ง เอานะฮะไผ่ เอานะฮะ
เอาเทียมเข้าไปเอ้า
เอาเสียมรูด
เทียมลูกอีพี่
ช่วยแล้วมึง
จะบ้าบานนี่
ช่วยแล้วมึงบาน
ช่วยนะเฮา
ดำคือได้หน่วยใหญ่แท้
ตัวหนูนี่เนาะ นี่นี่
จะเอาหมากเสียมได้บ่บานนี่หมากเสียมค่ะ
เดี๋ยวนะเนาะ
ฮะ
ก็
โอ้ใบไผ่ได้จังหน่วยเลย
สามใบไผ่
ได้สามหน่วยเลย
เราเบอร์กี่จกอัน
คือเก่งแท้วะ
ใบไผ่ได้สามแล้วได้อันเดียว
ซาบผ้าได้สอง บ่ ลูกมันลายบ่ไผ่ หาจนเมื่อยแล้วกะ บ่ได้ห้อยพี่น้องเอ้ย ได้อยู่สามหน่วย เช้า ขายกับลูกก็ได้สามหน่วย สาวบัวผ้ากับสาวโบก็ได้สามหน่วย
โดนร่องแบบเวียงสูงละ
ว่าจังได้โง่เมื่อบ่สิเมื่อยๆลอยๆแล้วได้นี่ เมื่อยแล้วได้นี่
เมื่อลูก
เมื่อบ่
เมื่อ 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 มึงอยู่คนเดียวมึงได้ กูเมื่อยแล้ว มึงลงแล้วมึงถึงมาได้ลูก
โศกอันนี้ได้เฮ้ยตะกี้
โดนลูกสูงไป
ตกโศกเอวฮักนี่แหละเขาบอก นี่แหละเขาบอกว่าตกโศกเอวฮัก ลงไปขวาดเบิ่งดูจะว่าเขียดอีโม่กบเต็มอยู่จ้ะ
หมู
ชูไปเหยียบหมิ่นได้เด้อชูฮักตกลงไปเด้อ ไปไปไปเมื่อ เห็นบ่สองแม่ลูกนะ เห็นบ่ไผ่ เล่นกกเด้อเดียงด่างว่าซะ กกเด้อเดียงด่างบ่น่ะเบียร์ อันนี้ตีกกเด้อเดียงด่างนะ
มันปังแค่ลง
<laughs> แขนยับขึ้นอีก ผู้แขนยับขึ้นไปกกบ่ผู้แขนยับขึ้นไปบ่อนมันอ่ะนะ เออ มันดีดอยู่ติเบียร์ มันดีดอยู่บ่ อ้าวเมื่อยแล้วบัด เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อย่างละลายไขมัน <laughs>
พามาพามาหอยเรือ
มากอัน มาหุงย่างอยู่บ่ได้เที่ยงน่ะ
สิพาไปขุดกบกับบ่พาไป แนวขุดเป็น
<laughs> มาขุดมาห้อยเหลือบ่
เป็นตาตก
เอิ้นแม่พายเอิ้นแม่พาย
ดำเอ้ย เบียร์เอ้ย
กินหมากหนวดแมวเด้อท่านผู้ชม
โอ้ยจะมัน
หมากหนวดแมว
ก็ ใช้มือนี่ใช้มือหน่อยขอยิบขอแยมใช้มือใหญ่หุดเอาหุดเอา
ใช้มือหน่อยก็ยิบ
ยาเขากับมึงใหญ่
เออเออเออ กินหมากหนวดแมวท่านผู้ชม
มือใหญ่นี่คือฮักเอาฮักเอาได้อยากได้ลาย บอกให้
แต่ยังน้อยเฮ้ยกูเอาอัน
มือหน่อยก็ยิบกิน
กระป๋องไปหูดเอาเก็บเอาเต็มกระป๋อง
หวานเนาะต้นนี่
กินเมื่อต้นยังเมื่อ เฮ้ยเอิ้นเอาเด็กหน่อยมา
โอ้โหหลด
กินน้ำหุบพอนะอันนี้
มักไม่ป่า
มักไม่ป่าพี่น้อง มักหนอนแมว
มาเข้าได้แหละบัดนี้
บริสุทธิ์ตั้งแรก
บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกแต่ก็บ่ได้ขาย
อยู่บ้านทงบ้านผา กินไปบ้านป่าเขาดอน
ผู้ใดอยากก็มาหากินน้ำป่าน้ำดง
แม่
ไรเกาะ
คันในเมืองเขาคือสิบ่ฮู้จักดอก ว่าหมากแมวเป็นอะไร
เย้
หมากเล็บแมวบ่ได้เคยกินแน่
หมากเล็บแมวหรือหมากหนวดแมว
หมากเล็บแมวหนวดแมวใช้สิมาเห็นเป็นน้ำ
มากเล็บแมว
หมากเล็บแมวบ่เฮ้ย
เล็บแมวต้องขูดเจ็บถึง
หมากเล็บแมว
ครับ โอ้ยกินกับบ่ได้
เห็ดกระด้งดำขึ้นแม่มึงนะลูกก็อยากเห็ดบัด ลูกเห็นแม่เห็ด ลูกก็อยากเห็ดบัดเอ้าเอ้า
เฮ็ดหยัง
พากันฮักยังยัง
บักงูกระเห็บ
กินทางกลาง
ตายหิว
แม่ฮักแม่แน่
แม่พาเห็ดกินทางกลางมึงแน่ลูกก็จะกินทางกลางฮัก
ฮักกันแน่
อุ้มฮัก แบบเห็ด
แม่กินทางกลางลูกก็อยากกินทางกลางอ่ะ
โอ้ยแซ่บแซ่บ
ว้าวตัวอยากได้ผัวทั้งเครื่อง
แซ่บมากเลยแมวกินทางกลาง
แซ่บอีหลีหลอบ่
แงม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 
ดีเหรอ เคยแต่กิน
ในเมืองเขาเจ้าคือจะบ่รู้จักนำเฮาดอกเฮ้ย
จะเก็บกินที่ร้านเขาจะว่า
เบียเบีย
จักกินจักสู่พากันกินหยังเด้ล่ะ
อู้เขาได้ละเลย
สู้คือตายอึดตายหิว
เขาไม่ได้ใจอึดใจหิวได้
อะ
ไปเมื่อ
จับปลาแขวกู
งาถ้ามึงก็ได้หลายงาแท้ไผ
เขามือใหญ่
กูเลยบ่ได้พองา
มือใหญ่คอยมือน้อยคอยยึดคอยเยี่ยม
แม่ฮักให้แน่
แน่ฮักให้ลูกก่อนเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เมื่อบัดนี้เมื่อไปจนเมื่อยจนขาอร่อย
แล้วเบิดแล้ว แม่
ฮู้กบบ่
ไปกินรถก่อน
โอ้งามค่ะบ่มีโกบหน้า
แล้วแต่ทำแดงคนละช่องคนนี่กินเบิดเลยนะเขาอ่ะ
ได้บ่ได้บ่ได้บ่โอ้ยทันบ่เนาะ
รับเบี้ย
ทันบ่ทันบ่ แน่ บ่เห็นซ้ำ
ได้ไปกินก่อนเบิดก่อนเลยนะ
เห็นโม่ใหญ่มาแต่ซ้าย
ก็ใหญ่ได้เฮ้ย เอามือนี่
มาหาเฮือนแหละพี่น้อง
หำ
หอยกับเบิดเท่านี้บ่ได้ ได้เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
กด
ไปจนเมื่อยจนขาลอย โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย
สบายดี